ย้อนไปในปี 2416 ณ ตำบลหนองนกไข่ ในบ้านหลังหนึ่ง ที่ย้ายถิ่นฐานเดิมจากธนบุรีหรือกทม.ย่านฝั่งธนในยุคนั้น มาอยู่ในสมุทรสาคร ที่ในปีนั้นนายพ่วงและนางกิม พ่วงประพันธ์ พ่อแม่ของหลวงปู่รุ่ง ได้ให้กำเนิดบุตรชายเพียงคนเดียวของเขาในตำบลหนองนกไข่สมุทรสาคร และเขาทั้งคู่ให้ชื่อว่ารุ่ง ที่หมายถึงความรุ่งโรจน์แห่งชีวิต เลี้ยงดูเด็กชายมาเรื่อยๆ และพอเด็กชายถึงวัยที่เป็นเกณฑ์การศึกษา พ่อแม่ของเด็กชายรุ่งก็พาเด็กชายรุ่งไปเล่าเรียนในโรงเรียน ประชาบาลหนองนกไข่ จนจบชั้นประถมในเวลานั้น พ่อแม่ของเด็กชายรุ่งพาหลวงปู่รุ่ง ไปบวชสามเณรที่วัดน้อยนพคุณ แถวสามเสน โดยนำไปฝากให้หลวงพ่อท่านหนึ่ง ดูแลนั่นคือหลวงพ่อทับเพื่อเรียนรู้วิชาทางต่างๆ ที่เป็นก้าวแรกที่ทำให้หลวงพ่อเลื่อมใสในหลักธรรมและคำสอนทาง พระพุทธศาสนา และในขณะเดียวกันก็ศึกษาเล่าเรียนหนังสือไทยหนังสือขอมรวมทั้งเริ่มต้นเรียนด้านเวทมนต์คาถาที่ในเวลานั้น เป็นสิ่งที่เด็กชายรุ่งมีความสนใจมาก โดยเฉพาะวิชาคงกระพันราตรีและมหานิยมที่ทำให้เป็นสิ่งที่ เวลานี้ใครนึกถึงหลวงปู่รุ่งจะนึกถึงสองสิ่งนี้ เพราะเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกศิษย์ ลูกหาของท่านเวลาคิดถึงท่านมักจะคิดถึงสองสิ่งนี้